ค่ะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องแรงดันน้ำเพื่อหาคำตอบว่าระดับความลึกของน้ำมีผลต่อแรงดันน้ำหรือไม่ เอาเรามาดูกันนะคะว่าอุปกรณ์ในการทดลองในครั้งนี้มีอะไรบ้าง หนึ่ง กระบอกทรงสูงที่เจาะรูไว้ สามรูที่ระดับความสูงแตกต่างกัน สอง สกอตเทป สาม น้ำ สี่ ไม้บรรทัด ห้า กรรไกร และ หก ถาดขนาดใหญ่ไว้รองน้ำ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มการทดลองกันนะคะ ขั้นแรก นำสกอตเทปมาปิดรูที่กระบอกทรงสูง โดยจะมีผู้ช่วย ช่วยตัดกัน ช่วยตัดค่ะ จากนั้นเราก็จะเทน้ำใส่กระบอกทรงสูงจนเต็ม
น่ากลัว ทำ
ต่อมาเราจะดึงสกอตเทปออกจากกระบอก โดยจะมีผู้ช่วย สามคน สังเกตระยะของน้ำที่พุ่งออกมาค่ะ จากการทดลองเราสรุปผลได้ว่า ผลการทดลองได้ว่า รูที่หนึ่งวัดระยะวัดระยะไกลได้ สิบหก เซนติเมตร รูที่สองวัดระยะไกลได้ สิบสอง เซนติเมตร รูที่สามวัดระยะไกลได้ เจ็ด เซนติเมตร เราสรุปผลการทดลองได้ดังนี้ แรงแรงดันของน้ำขึ้นอยู่กับระดับความลึกของน้ำค่ะ น้ำยิ่งลึกมากเท่าไหร่แรงดันแรงดันน้ำก็จะยิ่งมีมากเท่านั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ